สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอัปเดตนะครับกิ่งองุ่นนะครับกิ่งองุ่นที่เพื่อนให้มานะครับ ตัวนี้ผมชำลงถุงดำตัวนี้ประมาณ 10 วันได้แล้วนะครับ เป็นองุ่นพันธุ์จากเกาหลีนะครับ ตัวนี้นะครับชำแบบง่ายๆเลยนะครับชำใน ถุงดำใส่ดินทรายล้วนๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับทรายก่อสร้างเลยนะครับ ใช้ ที่มีอยู่นะครับ ก็ชำแบบง่ายๆเลยนะครับ มาดูว่าเนี่ยนะครับ เริ่มมี ตาใบแตกออกมาแล้วนะครับ ก็ถือว่า ลุ้นกันนะครับ มาลุ้นกันว่ารากของเขาจะงอกได้เร็วไหมนะครับ ใบเขาจะโผล่ได้ดีไหมนะครับ ตัวนี้ก็ชำใส่ทรายธรรมดานะครับรดน้ำเฉพาะช่วงเช้านะครับ บางทีถ้าอากาศร้อนๆตอนเย็นๆก็มาดูอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าดินทรายมันดูรู้สึกว่ามันจะ ความชื้นหายไปก็จะลดเพิ่มช่วยเขานะครับ ก็มาดูมาอัปเดตนะครับ ก็มีแตกหลายตาเหมือนกันนะครับ นี่ตัวนี้ก็ แอบโผล่ขึ้นมานะครับ ก็ลุ้นกันนะครับว่าจะติดได้เร็วไหมนะครับ จะรากงอกได้เร็วไหมนะครับ ขอบคุณนะครับ